ศุภฤกษ์เกิกดิถีสิงหมาศ วโรกาสเฉลิมพระชนม์ดลสุขศรีวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระพันปี ปิ่นจักรีพระชนนีนฤบาล เทิดพระนามสิริกิติ์วิสิทธิคุณ พระการุณก่อเกื้อเอื้อสืบสาน พระปรีชาสฤษดิ์สร้างหลากโครงการพระปณิธานประจักษ์แจ้งแห่งสากล ป่ารักน้ำฉ่ำชื้นคืนล่มใบ น้ำพระทัยศิลปชีพประสิทธิผล ทรงสรรสร้างความตัวอย่างนำทางชน ทุกแห่งหนร่มเย็นเป็นหลักชัย สวมพรเทพเทวันทุกชั้นฟ้า พระมาตาเกษมสุขนิรัตติใส ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญนราไทย เกียรติเกิกไกรขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายประเสริฐ ช่อดอก ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดปากพนัง ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงตรัง